วิดีโอนี้นะคะ เรามาเช็คกันสิว่าพลังงานความเป็นคุณแบบไหนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในวันนี้เนาะใครมาพบเจอวิดีโอนี้นะคะ ก็ พลังงานช่วงนี้วันนี้นะคะ ที่คุณมาพบเจอวิดีโอ พลังงานแบบไหน ไพ่แนะนำเลยว่า สำคัญมากๆที่คุณอาจจะควรเอามาใช้ปรับใช้ดูนะคะ พลังงาน แบบไหน อืม หนักแน่นเข้าไว้นะคะ หนักแน่นเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ค่ะ อย่าไขว้เขวหรือว่า ถูกทำให้คุณรู้สึกแบบ น้อยเนื้อต่ำใจด้อยค่าไม่มั่นใจในตัวเอง วอกแวกนะคะ พลังงานของความหนักแน่น เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณตั้งใจ นะคะ ยึดมั่นในเป้าหมายของคุณเนาะ ทางการเงิน การสร้างตัวนะคะ การทำให้ชีวิตนั้นมั่นคงมากขึ้น ยึดมั่นนะคะ เชื่อมั่น นะ พลังงานของความนิ่งนะคะ อะไรนิ่งได้เราก็นิ่ง แล้วก็ทำเป้าหมายของเราต่อไปนะคะ พลังงานของความมีเสน่ห์เนาะ ความมีเสน่ห์บางครั้งคุณอาจจะต้องเข้าใจนะคะ ในเรื่องของ กรรมเวรนะคะ สิ่งที่อาจจะมาเป็นแบบเหมือนหนี้กรรม นะคะ ต่างๆที่อาจจะ ต้องพบเจอเนาะ บางครั้ง ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ พลังงานของความเข้าใจหรือว่าสิ่งที่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีบ่วงกรรมบางอย่าง มีหนี้สินหรือว่ามีสิ่งที่เป็นสัญญาแล้วมันเกิดข้อผูกมัดนะคะ ก็อยากให้เข้าใจในตรงนี้เนาะว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง เหมือน ฝ่าฟันต่อสู้นะคะ จนกว่าจะมีอิสระได้ไหมคะ เพราะนั้นยึดมั่นแล้วก็ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด นะ อย่างไรก็ตามความเป็นตัวเองเนี่ยแหละนะคะ ความเป็นคุณเนี่ย คือมันมันเต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์เนาะ นะคะ ความเป็นคนที่ยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่เหมือน มีความเป็นธรรมเสมอภาคทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น คนที่เหมือนเรียกร้องหาความยุติธรรมนะคะ เป็นคนที่มีความเด็ดขาดแน่วแน่ ใช้ตรรกะและเหตุผลได้ดีเลยทีเดียวนะคะ คุณรู้ว่าอะไรควรไม่ควรอะไรถูกอะไรผิดนะคะ พลังงานของความอบอุ่น รักครอบครัวนะคะ หรือว่าใช้ พลังงานความอบอุ่นจากครอบครัวเนี่ยแหละนะคะ ไม่ว่าครอบครัวจะเป็นในรูปแบบใดอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ พ่อแม่ลูกคนรัก หรือใครก็ตามปู่ย่าตายาย นะ พลังงานของความเป็นครอบครัวเนี่ยนะคะ ให้เหมือนนึกถึงเนาะ หรือว่าใช้ความรักหรือว่าความอบอุ่น พลังงานเหล่านั้นนะคะ เพื่อเป็นแรงกายแรงใจนะคะ หรือบางคนเนี่ยคุณอาจจะเหมือนมีเป้าหมายนะคะ ในเรื่องของการสร้างครอบครัว การสร้างความอบอุ่น ครอบครัวที่อบอุ่น อาจจะเป็นพลังงานที่คุณปรารถนา พลังงานเหล่านี้ค่ะ เหมือนอาจจะช่วยขับเคลื่อนเนาะ ขับเคลื่อนคุณนะคะ บางทีอาจจะเป็นบริวารก็ได้ค่ะ ใครก็ตามที่คุณรู้สึกว่าทำให้ให้คุณเหมือนมีพลังงานด้านความรักความเมตตาเนี่ยมัน มัน มันเติมเต็มหรือว่ามันมีมากขึ้นเนี่ย พลังงานดีๆเหล่านี้ค่ะนะคะ ในบางคนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนเติมเต็มให้กับคนอื่นได้ดีมากๆด้วย อาจจะเป็นเหมือนแบบทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เออ การมีคุณหรือการได้รู้จักคุณนั้นมันอบอุ่นเหมือน เหมือนคนในครอบครัวเลยนะคะ พลังงานของคนที่ต่อให้เจอวิกฤตปัญหานะคะ เหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่ พลังงานที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เมื่อเจอสิ่งที่มันต้องแบบจบสิ้นพังทลายสูญเสียนะคะ คือเหมือนเป็นพลังงานของการโอเค ในเมื่อมันต้องเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องก้าวเดินต่อไป พลังงานของการชุบชีวิต พลังงานของคนที่เหมือนพยายามที่จะฟื้นฟูนะคะ ปลุกตัวเองนะคะ ปลุกจิตวิญญาณที่อาจจะแบบเหมือนแน่นิ่งไปแล้ว ตายไปแล้ว หรือว่าหมดสิ้นความหวังให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลังงานของคนที่เหมือนโอเคแหละ อ่อนน้อม อ่อนโยน อ้อนวอนให้เต็มที่ที่สุด เท่าที่คุณจะสามารถทำได้ ส่วนผลลัพธ์จะได้แค่ไหน ก็พยายามที่จะแบบเหมือนทำใจยอมรับให้ได้นะ นั่นคือความแข็งแกร่งนะคะ ความเข้มแข็งนะคะ คือเราก็เต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วได้เท่าไหนก็โอเคยอมรับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ หรือว่าพยายามที่จะใช้ชีวิตใหม่ หรือว่าปลุกความเป็นตัวเองนะคะ ปลุกจิตวิญญาณลึกๆอ่ะ เพื่อให้สู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขอพลังงานเพิ่มเติมนะคะเข้าใจตัวเองอะนะคะว่าเราขาดอะไรเนาะ มีอะไรที่เราอยากเติมเต็มนะคะ หรือพยายามที่จะเข้าใจความโศกเศร้านะ การสูญเสียพลังงานที่ตัวเองอาจจะขาดนะคะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกแบบโอเคมันเศร้าเสียใจรู้สึกผิดหวังนะคะ หรือว่ารู้สึกโหยหา เข้าใจอารมณ์ตัวนี้ของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็พอเวลาเข้าใจแล้วเนี่ย เหมือนคุณก็จะต้องเรียนรู้เนาะความเป็นจริงว่า บางอย่างเราสูญเสียไปเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่หรอ หรือว่าชีวิตนั้นมัน ไม่แน่ไม่นอนอะนะคะ และทีเนี้ยบางอย่างถ้าเกิดว่า มันขาดแล้วก็สามารถที่จะเติมเต็มได้เนาะ บางอย่างที่มีโอกาสจะเติมเต็มได้ ก็พยายามปลุกใจตัวเองนะคะ ให้ ขวนขวายมีแรงบันดาลใจเรียนรู้ศึกษา หาความรู้พัฒนาทักษะตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเติมเต็มสิ่งที่ขาดเหล่านั้นนะนะคะ ด้วยพลังกายพลังใจของตัวเองเนาะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหาทางตันอยู่ข้างหน้า ก็ค่อยๆมีสตินะคะ เหมือนกับว่าใช้เวลาเนาะ ใช้เวลากับตัวเองให้มากที่สุดเพื่อหาทางออก ว่าเราจะก้าวข้ามผ่าน เอ่อ ทางตัน อุปสรรคปัญหาหรือสิ่งที่มาขัดขวางคุณต่อหน้าเนี่ยยังไงดีนะคะ เพราะนั้นเรียนรู้จากการถูกปฏิเสธ พลังงานลบๆที่พบเจอมา การถูกเหยียด การถูกปฏิเสธนะคะ พลังงานที่อาจจะแบบถูกนินทาว่าร้าย หรือว่าถูกทำให้ไม่ ไม่มั่นใจ อะไรพวกนี้ค่ะ ล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานที่จะเหมือน สร้างหรือว่าหล่อหลอมให้คุณนะคะ กลายไปเป็นคนใหม่ที่เข้าใจชีวิตมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นลองค่อยๆนึกดูนะคะ ถ้าเกิดคุณเคยพบเจอประสบการณ์ที่มันแบบ ยากที่จะลืม แล้วก็ มันทำให้คุณอาจจะรู้สึกบางคนเนาะ ถูกลดทอนคุณค่าหรือว่า กลายเป็นคนไม่มั่นใจหรือหวาดกลัวไปเลย ค่อยๆนึกนะคะ ว่าสิ่งเหล่านั้นให้อะไรกับคุณ บางทีนะคะ มันมี เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนคำแนะนำหรือว่าสิ่งที่ล้ำค่าซ่อนอยู่ในสิ่งต่างๆเหล่านั้นค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเห็นจุดอ่อนของตัวเองมากขึ้นก็ได้ นะคะ หรือทำให้คุณเริ่มเรียนรู้บางอย่างมากขึ้นเนาะว่าต่อให้เราทำดีแค่ไหน ทุ่มเทมากแค่ไหน หรือว่าทำอะไรที่แบบ ยังคงเหมือน แคร์สายตาคนอื่นนะคะ มัน มันไม่ ไม่ work แน่นอน นะคะ ผู้คนก็อาจจะยังคงตำหนิว่าหรือไม่พอใจในสิ่งที่คุณทำอยู่เสมอ พลังงานของความไม่ได้สมบูรณ์แบบอีกเหมือนกันนะคะ ถ้าเราไปยึดติดตรงนั้นเราจะไม่มีทางเห็นความสมบูรณ์แบบหรือสิ่งที่เรามีเลย นะคะ และพลังงานบางครั้งอาจจะต้องปรับใช้ในเรื่องของเทคนิคกลเม็ดนะคะ บางทีบางเรื่องเนี่ยอาจจะแบบ ตรงไปเลยทีเดียวก็ไม่ work บางเรื่องอาจจะต้องแบบไม่จำเป็นต้องเล่าทั้งหมด ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงออกทั้งหมด เก็บอารมณ์บ้างนะคะ หรือว่าบางอย่างอะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงทุกอย่างนะคะ ให้อีกฝ่ายเห็นนะ ทุก ทุกอย่างของคุณนะคะ บางทีคุณอาจจะต้องมีเทคนิคบ้าง หรือว่ารู้จักวิธีในการใช้ชีวิตนะ เพื่อไม่ให้ผู้คนเนี่ย รู้ไตหรือว่า เดาทางคุณออกไปซะทุกอย่างนะคะอันเนี้ยแหละลองพิจารณาเนาะคนที่เคยวิจารณ์คุณนะคะปฏิเสธคุณมันเพราะอะไรบางทีสิ่งเหล่านั้นน่ะจะช่วยให้คุณเห็นจุดอ่อนมากขึ้นหรือว่าเอามาปรับใช้นะคะอย่างน้อยอะจิตใจของคุณมันมันจะเข้มแข็งกว่าเราจะประสบความสำเร็จเนาะมันไม่มีอะไรที่แบบทำปุ๊บเราได้ปั๊บมันจะต้องมีการถูกปฏิเสธล้มเหลวก่อนยิ่งหลายครั้งจะยิ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะ